แต่ว่าบ่เคยต่ำหรอกว่า
ภาวนา
จะไปสิว่า
แน่
ผ่านไปได้ดีๆแล้วเจอจะซื้อ
พี่กับพี่บัวเงินกับเพื่อนแล้วก็ลูกพี่บัวเงินเขาอยากไปเที่ยวงานยี่เป็งเชียงใหม่น่ะ ใช่ ใช่ เด็กเขาอยากไปเที่ยวเขาซื้อบัตรไว้แล้วน่ะก็เลยให้มันทัน ทันไอ้นอนเชียงใหม่คืนนี้กับพรุ่งนี้น่ะ นะ
เอาเขายก ของอุไรข้างทางเด้อพี่น้องย้ำเขายก
ห้องรถมาลงไป
คันขับรถคันขึ้นรถไฟสีอยากนอนแต่ว่าคนบ่เมา
อันนี้เขาเอิ้นกำแพงเพชรยวนบ่นี่
แดด
ก็มาเห็นมีเพชรสิเห็นกำแพงเหรอมาเห็นมีเพชรอยู่เนาะ
แดด เย็นกล้องกล้อง
กำแพงปูน <laughs> กำแพงเพชรหรือกำแพงปูน ยังว่าอยู่ว่า มันไม่ทองไร่งามๆจะเบิ่งนะคุณท่าน
เพชรอีกสามสิบเจ็ดกิโล
โอ้สิบปี
กำแพงเพชรแล้วมันยังบ่เนี่ยกำแพงเพชรแล้วมันยังบ่เนี่ยกำ
จะมาตากเนี่ยมาเนี่ย
บ่จะพาเขาไปตากตือจะตากยังล่ะบ่เนี่ยตาก
ไอ้
กำแพงเพชรแล้วเป็นตาก
ตาก ตากแดด
เออ
พี่สังงัดแล้วก็ยุตาก
เราจะพาจะไปตากตากดำพี่ปี
ตากแล้วค่อยสิไปเชียงใหม่บ่
ตากแล้วก็ลำลำลำอ่าลำปางลำพูน
แล้วปากอยู่เชียงใหม่เดี๋ยว
เออลำปาง
อ่ะแล้ว ลำพูนลำพัน
ตากลำปางกับลำพูนเขาเชียงใหม่ล่ะ
มันไหลไกลตัวนี้
ป้า หลายจังหวัดอยู่ว่าผ่านไกล
ผ่านจัง
เอามันหลายลำอยู่ตอนนี้
จังหวัด
ว่า
ที
ใจเดือดก็ได้หาหาชั่วโมงก็ได้
เชียงใหม่มันอยู่สูงสุดแล้วตัวนี้เนาะ เชียงใหม่มันอยู่สูงสุดแล้วเนาะ
เออฮอด
หลายลำอยู่หลายลำ
ฮอดเวลาแบบ
ที่นี่กำแพงเพชรว่าจันอืม
ห่วยบ่ายโมงก็ได้
จังหวัดได้บ่นี่
กูนอนบ่หลับ
จังหวัดได้บ่นี่
ต่างว่าเขารับจริงๆเลย
กำแพงเพชรบ่
ง่วงง่วงจอดพัก
มันบ่เป็นกำแพงเพชรมันนึงเห็นดอกไม้หลายๆบัดบัดตั้งเลยบ่เห็นดอกกันทองอุไรมันนึงหลายๆกำแพงเพชรโพ้นน่ะดอกหญ้า
หาปั๊มกับว่า
กำแพงเพชร
หลายกระเป๋าแล้วแต่ยังก็ไม่
มันสีต่างกันคือความหมายอะไร
มาพักโรงแรมภูมิใจ โรงแรมภูมิใจเด้อพี่น้องเด้อมาถ่าย ไปที่ระลึกตรงนี้ของที่โรงแรมภูมิใจนะคะ กระบองเพชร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 ประเด็ดเพชรเพชรปะโทษสมปองใหญ่ปองในของแถ่ของว่าสลา